สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธมลวรรณ งามสมมาศนะคะ เอ่อ เลขที่เก้าเศษที่หนึ่งค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในในเรื่องของธุรกิจของฉันเกี่ยวกับ Marketing Mix นะคะ นั่นก็คือธุรกิจของฉันที่อยากทำก็คือเอ่อการเปิดร้านเบเกอรี่หรือว่าคาเฟ่นั่นเองค่ะ แต่ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าคาเฟ่ในสมัยก่อนกับสมัยนี้นะคะ จะมีการจะแตกต่างกัน เพราะว่าการใช้คำว่าคาเฟ่ในสมัยก่อนนะคะเขาจะใช้เรียกแทนเอ่อพวกผับบาร์ร้านเหล้า จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนนะคะ อย่างเช่นมีคณะตลกการแสดงสดไปเล่นนะคะ แต่สมัยนี้จะมีการเออคาเฟ่ของเราสมัยนี้จะหมายถึงพวก ร้านกาแฟร้านขนมที่ไว้ถ่ายรูป ลงผ่านโซเชียลหรือว่า เออ มีการชวนเพื่อนไปถ่ายรูปต่างๆอะค่ะ เออแล้วก็ อย่างแรกที่อยากจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือ Product ของร้านเราค่ะ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของร้านเรานะคะ ก็จะเป็นพวกขนมเค้กขนม มาการอง เค้กวานิลา เค้กช็อกโกแลตประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟ บลูฮาวาย ชาไทย ชาดำ ชาเขียวต่างๆนะคะ แล้วก็จะพูดในเรื่องของวัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบเราจะใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวัน แล้วก็ จะมีการ เอ่อให้เชฟของร้านเรานะคะไปเลือกวัตถุดิบเองกับมือ แล้วก็ วัตถุดิบเนี่ยนะคะจะมีการปลอดภัยจากสารเคมีด้วยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะพูดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นั่นก็คือแพคเกจจิ้งค่ะ เราจะมีการ ใช้แพคเกจจิ้งที่เป็นการรณรงค์นะคะ นั่นก็คือการใช้กล่องกล่องใส่เค้กอะค่ะ เป็นกล่องที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ แล้วก็ เออใช้จะจะช่วยในการรณรงค์ลดถุงลดพลาสติกด้วยค่ะ แล้วต่อข้อต่อไปก็จะมาพูดนะคะในเรื่องของ price หรือราคานะคะ ราคาที่เราจะขายนะคะ ต้องพูดก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายการตลาดของเรานะคะ ก็จะเน้นไปที่วัยรุ่นจนถึงวัยผู้ใหญ่กลางคน ซึ่ง เอ่อเราจะทำให้เรามีการตั้งราคาที่ไม่สูงมากจนเกินไป เพราะว่า เอ่อวัยรุ่นบางคนไม่ได้มีรายได้มากขนาดนั้น ไม่ได้บางคนอาจจะไม่มีรายได้เลยด้วยซ้ำค่ะ ดังนั้นเราต้องเราจะตั้งราคาที่ไม่สูงจนมากมากจนเกินไปนะคะ แล้วต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึง เอ่อ Place นะคะ หรือสถานที่ สถานที่ location ที่เราจะตั้งใจจะไปเปิดหน้าร้านหรือขายนะคะ ก็จะเป็นจะเน้นในพวกแหล่งท่องเที่ยว สถานที่ที่วัยรุ่นหรือคนจนถึงวัยกลางคนนิยมไปกันไปถ่ายรูปนะคะ เออแล้วนอกจากนี้ร้านเรายังมีการ เออนำเสนอโฆษณาบนสื่อออนไลน์ ผ่านแอปต่างๆ เช่น ไลน์ Face เอ้ย เออเช่น Instagram Facebook หรือ Twitter นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีการขาย Delivery นะคะ ผ่านแอปต่างๆ โดยจะมีการขนส่งนะคะ มีการกำหนดระยะทาง ตั้งแต่ละแวกร้านเรานะคะ จะไม่เกิน หก กิโลเมตรค่ะ ซึ่งถ้าเกินหรือมากกว่านี้นะคะ อาจจะทำให้ขนม เอ่อ รสชาติมีรสชาติเปลี่ยนไปละลายหรือละลายหรือน้ำละลายก็ได้ค่ะ แล้วก็ มีในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นร้านเรานะคะ จะเน้นไปที่นักเรียนใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะมีการ เออถ้าใช้บัตรนักศึกษานะคะหรือนักเรียนนักศึกษาค่ะ มายื่นหรือมาโชว์ เออจะทำได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะ หรือว่าถ้าไม่ใช่นักศึกษา เอ่อทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะค่ะ จะมีโปรโมชั่น ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยทุกรายการค่ะ เออวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงธุรกิจ เอ่อ Marketing Mix ของ ของเราที่อยากจะเปิดก็เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ